สวัสดีครับ วันนี้เรา มาทดสอบซิลิโคนนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาของ ผู้ใช้งานการ์ดจอนะครับ แล้วก็เป็นปัญหาของนักขุดทั้งหลายนะครับ ถ้าซิลิโคนคุณภาพไม่ดีเนี่ย มันจะมีปัญหาต่ออุณหภูมิของการ์ดจอแล้วก็กำลังขุดนะครับ เบื้องต้นเนี่ย ตอนนี้ ใน การ์ดจอตัวนี้คือ Power Color Red Devil RX 570 4G นะครับ ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ ถ้า ระบบระบายความร้อนไม่ดีเนี่ยความร้อนจะสูงมากนะครับ แต่ก็เป็นตัวที่ดีสำหรับนักขุดเหมือนกันนะครับ ในการขุด BTC เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนว่า ซิลิโคนที่ดีเนี่ยมันมีอุณหภูมิระดับไหนนะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่เสียบลงไปในคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ เราก็จะมา test อุณหภูมิด้วย CPU ID Hardware Monitor นะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่ง CPU Power Max นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด test เลยแค่จริงๆ1นาทีเนี่ยก็รู้เรื่องแล้ว นะครับ กด test เลยดูอุณหภูมินะครับเนี่ยดูหน้าจอนะครับ อุณหภูมิของ นี่นะครับ GPU นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ อันนี้1นาที อันนี้เป็นตัวซิลิโคนดีนะครับ ที่เรา ทดสอบให้ดูก่อนว่าอุณหภูมิของซิลิโคนที่ดีเนี่ยควรจะเป็นประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ตอนนี้45นาทีแล้ว 45% ผมเมานะฮะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ อีกแป๊บเดียวจะรู้ผลละ จริงๆ อุณหภูมิของการ์ดจอเนี่ยถ้าใช้งานทั่วไปในหน้าร้อนนะครับ ก็ควรจะไม่เกิน 75 องศานะครับกำลังดีนะครับ แต่ถ้าเกินนั้นก็ให้มากสุดก็ไม่ควรเกิน 83 องศานะครับ ที่จะใช้งานในระดับปกตินะครับ ส่วนถ้าระดับขุดนี่ควรจะต่ำกว่านี้เยอะนะ อันนี้ 93% แล้วนะครับ แล้วก็เราดูอุณหภูมิกัน เรียบร้อย test CPU ID Power Max นะครับ 67 องศานะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าชิวๆเลยสำหรับ ซิลิโคนตัวนี้นะครับกับการ์ดจอรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าซิลิโคนที่ไม่ดีมันเป็นยังไงนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ อันนี้นะครับ หลังจากที่เราแกะการ์ดจอตัวนี้ออกมานะครับลองสังเกตเนื้อของซิลิโคนนะครับ ตัวเนื้อซิลิโคนเนี่ยมันจะเหนียว มีความเหนียวนะครับ ไม่เหลวนะครับ ตัวเนื้อของมันนะครับ จะเหนียวแล้วจะไม่เหลวนะครับ อันนี้คือซิลิโคนที่คุณภาพดีนะครับ ยี่ห้อคือ ระดับนำในตลาดเลยนะ เป็นผู้นำในตลาดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันซิลิโคนที่ไม่ดี เป็นยังไง อันนี้คือเกรดต่ำเกรดต่ำนะครับ อันนี้คือเกรดต่ำผมไม่บอกนะ แต่คนใช้กันบ่อยเขาเรียกว่าอะไร G190 เนี่ย คุณภาพแค่ระดับกลางลงล่างนะ เดี๋ยวลองดูกันว่าเนื้อมันเป็นยังไงนะครับ ตัวเนื้อเขา มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะค่อนข้างเหลวกว่า นะครับ เหลวกว่า และอ่อนตัวกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองไปใส่ดู แล้วเรามาเทสกันว่าอุณหภูมิเป็นยังไงนะครับ รอสักครู่นะครับ ครับ เราจะทดสอบนะครับ พวกซิลิโคนเกรด กลางล่างเนี่ย กลางกับล่างนี่คือระดับนะครับ เป็นยังไงนะครับเรามาดูกันนะ ทดสอบแล้วเปิดเลย1 นาทีเหมือนกัน เหมือนกับตัวเมื่อกี้ที่เรา test เลยนะครับ อันนี้แป๊บเดียวอุณหภูมิพุ่งขึ้นเลย นี่แค่ 11 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังไม่ถึง 100% อุณหภูมิพุ่งไป 65 องศาแล้วนะ 65 66 67 68 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับ ผมถือว่าอุณหภูมิขึ้นเร็วนะครับ ปัญหานี้มันเนื่องจากเนื้อซิลิโคนเนี่ยมันส่งผ่านความร้อนจากตัวชิป GPU เนี่ยได้ ไม่เยอะเพียงพอนะครับ คือต้องส่งความร้อนเนี่ยให้รวดเร็วและส่งไปผ่านซิงค์ ให้ระบายความร้อนรวดเร็วนะ แต่ว่าตัวนี้ ระดับการระบายความร้อนนี่ยังไม่ดีมากนะครับ มันเลยทำให้อุณหภูมิของการ์ด สูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ต่างกับตัวดีนี่หลายองศาเหมือนกันนะครับ มาเกือบจะ ไป 9 องศาได้เลยนะก็ถือว่าเยอะมากพอควรนะครับ โอเค สูงสุด 76 องศานะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเล่นเกมยาวๆนี่อาจจะ ไปถึง 82 ได้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ต่อไปนี่เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อันนี้คือ I AM GPU 888 888 นะครับ ตัวนี้เรามาดูกันว่าเทียบกับซิลิโคนเจ้าตลาดเกรดดีเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกัน อันนี้คือ I AM GPU 888 นะครับ 888 ของเรานะ ลองดูนะครับว่าเป็นยังไง เนื้อครีมเนื้อซิลิโคนค่อนข้างเหนียวแน่นเลยนะ แล้วก็ เนื้อไม่เหลวนะครับ เนื้อไม่เหลวนะ เราก็กระจายเกลี่ยๆเข้าไปให้ทั่วเลยนะครับ ให้ทั่วๆก่อนที่จะปิดประกบ กับตัวซิงค์นะครับ โอเค เรียบร้อย ประกบใส่ตัวซิงค์เลยนะ แล้วก็มา test กัน ดูว่า อุณหภูมิมันเป็นยังไง โอเคนะครับ เรามาดูอุณหภูมิของ การใช้ซิลิโคนของเรานะครับ I AM GPU 888 นะครับ เป็นยังไงนะครับเรามาดูกันเลยนะ เริ่มต้นได้ดีนะครับ อุณหภูมิเริ่มต้น 48 องศานะครับ ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับ ไม่เร็วจนเกินไปครับ ไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้พัดลมยังไม่ทำงานเลยนะครับ ผ่านไป 24% แล้ว พัดลมยังไม่ทำงานนะครับ ประมาณ อุณหภูมิ 58 59 องศาเนี่ยอาจจะเริ่มทำงานแล้วนะ59 องศาทำงานแล้วนะครับ รอบพัดลมประมาณ 1,082 รอบต่อนาทีนะครับ ใกล้แล้วนะตอนนี้ 62 63% แล้วอุณหภูมิยังถือว่าดีมากนะครับ 63 องศาเองนะ ใช้ได้นะครับ แล้วก็ ยิ่งอุณหภูมิน้อยเนี่ยมันมีผลต่อการใช้งานของการ์ดในระยะยาวนะครับเพราะว่าทำให้การ์ดจอระบายความร้อนได้ดี ยืดอายุการใช้งานของการ์ดจอไปได้นานนะครับโอเคนะครับ อุณหภูมิสุดท้ายอยู่ที่ 65 องศานะครับถือว่าทำได้ดีมากนะ ถ้าเทียบกับซิลิโคนเกรดล่างต่ำนะครับหรือว่าซิลิโคนเกรดของเจ้าตลาดผมว่าใช้ได้นะครับ ครับก็เราเจอปัญหาเรื่องซิลิโคน ที่ระบายความร้อนเนี่ยมานานพอสมควรนะครับ ก็ส่งผลให้การระบายความร้อนของการ์ดจอลูกค้าเนี่ยเป็นไปได้ยากยิ่งเจอปัญหาการ์ดจอที่ไม่นำความร้อนเนื่อง มาจากซิงค์ของการ์ดจอเนี่ยซิลิโคนระดับเกรดกลางเกรดล่างเนี่ยทำได้ไม่ดีนะครับและมีปัญหาตลอดนะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือซิลิโคนระดับดี ขึ้นไปนะครับลงทุนหน่อยไม่ได้แพงมากแต่ระยะยาวเนี่ยมันคุ้มแล้วก็ปลอดภัยกับการ์ดจอด้วยนะครับ ก็ ไม่อยากจะพูดอะไรมากแต่เน้นว่า I AM GPU ที่ประเทศเนี่ยดีจริงๆครับลองดูนะ